สายแซ่บซี้ดต้องกรี๊ดลั่น เมื่อ Pepper Lunch นั้นออกเมนูใหม่
เรามา
กันที่ Pepper Lunch สาขาเซ็นทรัลพระราม 2 ชั้น 4 ลองสั่งแจ่วแซ่บกระทะร้อนทั้ง3เมนู
รอบนี้
จัดมาครบจบทั้งหมูและเนื้อจาก USA
เริ่มกัน
ที่พรีเมียมสเต็กแจ่วแซ่บกระทะร้อนพร้อมข้าวญี่ปุ่นและซุปแซ่บจากป้ายเนยให้ทั่วตัวสเต็กผัดคลุกจนสุกบนกระทะราดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บรสเด็ดไปท่วมๆคลุกทุกอย่างรวมๆกับน้ำจิ้มแจ่วแบบฉ่ำๆมัมพร้อมข้าวญี่ปุ่นนุ่มๆกำลังทานชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆหอมๆข้าวคั่วยิ่งซดซุปแซ่บตามเข้าไปยิ่งแซ่บทวีคูณที่พาสต้าแจ่วแซ่บกระทะร้อนควันชุยๆเส้นพาสต้าลงตรงกลางผัดคลุกทุกอย่างจนสุกหอมราดน้ำจิ้มแจ่วแล้วผัดคลุกให้ทั่วก่อนทานเส้นหนุ่มๆหนึบๆกรุบๆหอมๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเมนูข้าวที่ลอยคอเอ้ยรอคอยข้าวเปปเปอร์แจ่วแซ่บสันช้อนค่อยๆบี้ข้าวลงตรงกลางคลุกจนสุกทั่วราดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บแบบฉ่ำๆแล้วผัดคลุกต่อข้าวญี่ปุ่นกับเนื้อหวานฉ่ำที่ซึมซับความแซ่บแบบเข้มข้นเข้าไปโคตรดีไม่เพิ่มเงินอีก20
เริ่ม แล้ว ร้อน ผัด แล้ว รส ไปตอน กด มาถึงเมนู เอา ผัด แนะนำ
บาทเราจะได้เป๊ปซี่และไอศครีมทันทีวันนี้ถึง31 สิงหาคมนี้เท่านั้นที่ Pepper Lunch ทุกสาขาสาขาฟู้ดพาติโอเซ็นทรัลบางนาชั้น
ยกเว้น
B1 นะทุกคน